เช็คยอดแล้วก็ขึ้นห้องเราเข้าไปอยู่ในโรงตู้เราก็ใส่ตวนใช่ไหมเราก็เดินขึ้นมาเลยจะเดินขึ้นห้องปุ๊บมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงทางที่ขึ้นห้องมันจะมีสองประตูประตูชั้นล่างกับประตูชั้นบนเขาก็ยืนอยู่เราก็เดินบอกเฮ้ยมึงนี่ป๋าไง
คืนให้หมด อืม ป๋าคนที่แย่งโต๊ะอ๋อจำได้
ป๋าที่เราไปแย่งเก้าอี้อ่ะใช่ ป๋าบอกมานี่หนูมานี่มึงนอน
อืม
มึงตัวดีเลยจะเอาเก้าอี้ตีกูบอกป๋าผมไม่ได้ตีป๋าผมแย่งเก้าอี้กับป๋าป๋าไม่ปล่อยผมอ่ะบอกมึงนอนเราก็นอนเลยนี่เลยไอ้แล้วก็เอาหนวดกุ้งนะ
อืม อืม นะฮะรัด
มารัดคือใครเดินมาคือโดนเกี่ยวหมดบ้านบางเดียวคือโดนเกี่ยวหมดแต่ก็มีรอดบางซักผ้าเองนะ
อืม บังซักผ้าเองเหรอเพราะอะไรอ่ะทำไมอ่ะคน
ใช่ เพราะเห็นกับตา
คือคนที่ไปก็คือว่าในบ้านเขาหมดเลยนะน้องๆเขาหมดเลยแต่บางเวลาซักผ้าบางซักผ้าเอง
ใช่ เสื้อผ้าที่บางใส่บางซักเองนะเราเดินออกมาหลังห้องห้องเปิดเราเดินออกมามาทำความสะอาดเห็นบางอาบน้ำแล้วบางก็ซักกางเกงเสื้อที่บางใส่ไม่ได้ใช้ใครนะเราคิดว่ามันแบบว่ามันอยู่จุดเดียวกันน่ะลำบากมาเหมือนกันน่ะทำเองก็ได้ผมคิดแบบนี้นะ
เออ นะฮะ
ทำไมจะต้องให้น้องทำทั้งทั้งที่มันก็ไม่ยากกางเกงตัวเดียว
ความเป็นบางเดี่ยวเนี่ยจริง